จริงๆ ในปี 2022 ที่ผ่านมาเพจ Torpenguin ถือว่าเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะเราสร้างทีมใหญ่มากขึ้น ออกไปที่ TikTok เราไปที่ YouTube มากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเราทำแต่ Facebook อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เราปรับตัวทัน เพราะว่าช่วงที่เราเริ่มทำ YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยเป็นช่วงที่ Facebook มันเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเปลี่ยนอัลกอริทึมที่ทำให้ยอด engage มันก็ตกลงไป ปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่เราเริ่มขยาย service ออกไปมากขึ้น เราทำคอนเทนต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับร้านอาหาร เราเริ่มมีรายการแบบเจ๊งในกระดาษ รายการที่เกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์เพราะเราเห็นว่ามันมีความต้องการทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วไม่ค่อยมีใครออกมาให้ความรู้เรื่องพวกนี้ ก็ทำให้ขยายฐานลูกเพจเราออกไปได้ค่อนข้างไกล เรามีโอกาสไปจัดงานให้กับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นงานแฟรนไชส์ของธนาคารออมสิน มีงานของมิตรผล มีงานของลูกค้าต่างๆ LINE MAN วงในพวกนี้สำคัญที่สุดคือเรามีการสร้าง Restaurant Business Academy เพราะเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้การทำร้านอาหารในต้นทุนที่มันสูงๆด้วยจะเป็นไปได้ไหมที่เสียเงินแค่เดือนละไม่กี่ร้อยบาท แต่เราสามารถเรียนรู้เรื่องการทำร้านอาหารจากคนเก่งๆระดับประเทศได้ ก็เป็นที่มาที่เราสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ตั้งใจให้มันกลายเป็นสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหารจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่เราได้ทำอะไรค่อนข้างเยอะ แต่ว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่เห็นการเปลี่ยนแปลงและเราจะไม่ใช่เป็นแค่ media อย่างเดียว เราจะมีการทำอีเวนต์เราจะมีการทำเกี่ยวกับ online learning ค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า PenguinX ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อช่วยเจ้าของร้านอาหารในการเริ่มต้นร้านอาหารได้อย่างถูกต้องและอยู่ใน budget มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็อยากให้ติดตามกันว่าหลังจากนี้เพจต่อเพนกวินช่องต่อเพนกวินก็จะมี service มี product ที่เข้ามาช่วยเจ้าของร้านอาหาร เรียกว่าค่อนข้างเยอะเราอยากให้ตัวเองเป็น ecosystem สำหรับธุรกิจจริง ๆ คือปี 2022 จริงๆ ก็ยังถือว่าเราอยู่ในโควิดมาเกินครึ่งปีอะเนาะ เราเพิ่งมาดีขึ้นในเมื่อ 3-4 เดือนหลังนี้เอง ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเลยนะ ช่วง 3-4 เดือนหลังคือ พฤติกรรมลูกค้ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรารู้อยู่แล้วปัจจุบัน food delivery ราคาสูงมาก แต่ลูกค้าก็ยังเต็มใจที่จะจ่าย เราไม่เห็นแล้วนะ ข้าวกะเพราหมูสับจานละ 5-60 อ่ะ มันมีแต่ 7-80 แล้วเหลือหมูไม่กี่ชิ้นแบบนี้แต่ลูกค้าก็ยังเต็มใจจ่าย เพราะลูกค้าเสพติดความสะดวกไปเรียบร้อยแล้ว อันที่ 2 ที่พี่ได้เรียนรู้ก็คืออายุธุรกิจมันจะสั้นลงเรื่อยๆ ไม่ได้เฉพาะธุรกิจร้านอาหารเท่านั้น เราจะเห็นเลยว่าแต่ก่อนเราทำธุรกิจเราคาดหวังธุรกิจอยู่ 20 ปี 30 ปี พอช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะดูที่ 5 ปี 10 ปี แต่พอหลังจากโควิดอะเทรนด์มันเปลี่ยนไปตลอด พฤติกรรมลูกค้ามันเปลี่ยนไปตลอด ใครที่คิดจะมาทำธุรกิจร้านอาหาร จับเทรนด์ให้ถูกจับกระแสให้ถูก พี่ไม่ได้หมายความว่าต้องทำธุรกิจที่เกาะเทรนด์อย่างเดียวนะ คุณจะทำข้าวมันไก่ คุณจะทำหมูแดงขาหมูที่เป็น street food ก็ได้ แต่จะเป็น street food ยังไงที่ตอบโจทย์ลูกค้าในช่วงเวลานั้นๆ มันก็จะมาถึงข้อต่อไปละที่อยากจะบอกก็คือ อย่าทำธุรกิจแบบลงทุนเกินตัว มี 100 บาท ไม่ใช่ลงไป 120 ลงไป 130 มี 100 บาทไม่ใช่ลงไปที่ 100 บาท มี 100 บาทอาจจะลงที่ 50 บาท อีก 50 บาทเผื่อไว้ก๊อก 2 เผื่อวันที่ธุรกิจหลักที่เราลงไปแม่งดันไม่ work จะต้องเติมเงินเราก็ยังมีเงินที่จะเติม หรือถ้าทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่รอดแน่ๆจะได้เอาเงินก๊อก 2 ไปทำอย่างอื่นได้ ไม่ใช่ว่าเอาเงินทั้งชีวิตที่เรามีไปลงทุนกับธุรกิจ แล้วปรากฏว่ามันไม่ work แล้วมันตายไปเลย ข้อที่ 4 ข้อต่อมาที่อยากจะฝากก็คือ อย่าหารายได้เพียงแค่ทางใดทางเดียว เราเป็นพนักงานประจำก็ต้องไปดูด้วยว่าเฮ้ยพนักงานประจำอย่างเราสามารถแบ่งเงินไปลงทุนอะไรแบบอื่นได้ไหมหรือจะไปหาอาชีพเสริมก็ได้ แต่สิ่งที่อยากแนะนำคือ อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ได้ใช้ชุดความคิดหรือชุดความรู้เดิมที่เรามี เพราะนั่นหมายถึงเราจะต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลย เช่น เราเป็นคนที่มีความรู้ในการถ่ายรูปทำคอนเทนต์แทนที่เราจะรับทำคอนเทนต์ถ่ายรูปเฉพาะร้านอาหารเราเองเฮ้ยเราอาจจะลองออก service ที่รับถ่ายรูปรับทำเมนูให้กับร้านอาหารอื่นๆ ที่เขาอาจจะทำไม่เก่งหรือเปล่า เราอาจจะเสียแค่เวลามากขึ้น แต่ก็จะทำให้เราได้รายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ต่อไป ข้อที่ 5 เป็นข้อที่หลายคนอาจจะฟังรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะพี่ว่าความอร่อย มันไม่พออย่างเดียวละอาหารของเรามันต้องอร่อยด้วยปากอร่อยด้วยตา และมันต้องกลายเป็นคอนเทนต์ได้ด้วย อย่าลืมปัจจุบันอ่ะชีวิตเราทุกอย่างเราต้องการเป็นคอนเทนต์เราซื้อกระเป๋าสวยๆแล้วก็อยากถ่ายอวดเพื่อน เราไปเที่ยวที่ดีๆเราก็อยากถ่ายอวดเพื่อน เราไปเจอคนดังๆ เราก็อยากถ่ายอวดเพื่อน เราไปกินร้านอาหารอร่อยๆเราไปกินร้านอาหารสวยๆบรรยากาศดีๆ เมนูน่าสนใจเราก็อยากจะถ่ายอวดเพื่อนไอการที่คนอยากจะถ่ายอวดเพื่อนนี่แหละเขาเรียกว่า user generated content หรือ UGC ในมุมกระบวนวิธีการทำรสชาติมันดีอยู่แล้วอันนั้นคือพื้นฐานที่มันจำเป็นจะต้องมี แต่ถ้ามันมีสีสันที่สวยงามมันมีคอนเซปต์ที่มันแปลกมันกลายเป็นคอนเทนต์ได้ง่าย นั่นหมายถึงว่าโอกาสที่ลูกค้าจะหยิบเอาไปถ่ายไปเล่าเรื่องมันก็จะง่ายมากขึ้น และข้อสุดท้ายที่พี่ว่าพี่ได้เรียนรู้ในปี 2022 คือ ทักษะการตลาดโดยเฉพาะเรื่องการตลาดออนไลน์ มันไม่ใช่ optional อีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แค่ใครมีและได้เปรียบ แต่มันกลายเป็นว่าใครทำไม่เป็นอ่ะชิบหายแน่นอน เพราะว่าโควิดมันทำให้พฤติกรรมคนมันเปลี่ยนอ่ะ โอกาสที่จะทำให้เราแงะตัวเองออกจากเก้าอี้ เพื่อไปร้านใดร้านหนึ่ง เพื่อไปนั่งเจอเพื่อนพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก มันต้องเป็นเรื่องที่พิเศษจริงๆ คนเราทุกคนปัจจุบัน research มันเพิ่งออกมาว่าคนไทยเล่นมือถือเพิ่มขึ้นจากวันละ 8 ชั่วโมงเป็นวันละ 10 ชั่วโมงเรียบร้อยอ่ะนี่เราเกือบจะ 50% ของวันหนึ่งอ่ะอยู่กับมือถือแล้วนะ ลูกค้าไม่ได้เดินมาหาเราด้วยเท้าอีกต่อไป แต่เราจะต้องเดินไปอยู่ในนิ้วโป้งลูกค้าให้ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมา คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในปี 2022 แล้ว เราเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากมาตลอดสัก 3 ปีที่ผ่านมา เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้ง่ายไปมากกว่าเดิม โควิดมันหายไปแต่ recession มันกำลังจะมา เงินเฟ้อเงินฝืดมันกำลังจะมา โลกมันไม่ได้สวยงามสำหรับคนทุกคน มันมีไว้สำหรับคนที่ปรับตัวได้และอยู่รอดได้เท่านั้น ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำธุรกิจ แล้วก็เพจ Torpenguin ก็จะอยู่ตรงนี้แหละทำคอนเทนต์ดีๆ ไปเจอผู้ประกอบการดีๆ หาคนเก่งๆ มาช่วยเหลือทุกคนมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าใครที่ดูคลิปอยู่อยากคอมเมนต์อะไร อยากให้เราปรับปรุงตรงไหน อยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนกับเราก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ แต่รับรองว่าเราจะเอาไปพัฒนาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นต่อๆไปแน่นอนก็สวัสดีปีใหม่ครับ